ทุกคนครับมีหลาย ๆ ท่านถามผมเข้ามาว่าลูกหมาแรกเกิดนะครับ เลี้ยงด้วยนมอะไรดีนะครับคำตอบคือง่ายที่สุดครับนมแม่นะครับ แต่ว่าวันแรก ๆ ที่พวกเขาคลอดลูกออกมาเนี่ยส่วนมากก็จะไม่มีนมนะครับ บางท่านก็ไปหานมแพะนมต่างๆ มาให้เขากินนะครับ ผมบอกเลยว่าอันตรายมากๆนะครับ ดูอย่างน้องชุดเนี้ยนะครับ กินนมแม่ทุกตัวครับ ยิ่งกินยิ่งอ้วนนะครับ ยิ่งอ้วนยิ่งกลมแบบนี้ครับ หุ่นน่ารักครับ หลาย ๆ ท่านก็เวลาพาน้องหมาไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลนะครับ คุณหมอก็จะแนะนำนมครับ นมแพะนมเสริมต่างๆ ใช้ได้ครับ แต่ว่าค่อนข้างอันตรายนะครับ ต้องเลือกดีๆครับ ถ้าไม่จำเป็นจริง ๆ หรือว่านมแม่หมาไม่มีจริง ๆ เนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้เลยครับ เราจะให้ลูกหมาดูดนมแม่ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนมมาเองนะครับ แล้วก็อ้วนกลมแบบนี้ครับ ในช่วงแรกๆที่นมแม่เขาไหลก็จะมีสารอาหารอยู่เยอะนะครับ เราจะเรียกว่านมน้ำเหลืองนะครับเขาจะมีแค่สองวันแรกเท่านั้นครับ ถ้าใครพลาดไปให้นมเสริมตอนแรกก็เรียบร้อยครับ ลูกหมาขาดสารอาหาร จะมีผลกับภูมิคุ้มกันของน้องในช่วงแรกๆเลยครับ คือจะป่วยง่ายนะครับ แล้วก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของพวกเขานะครับ ถ้าไม่ได้กินนมแม่ก็จะโตช้าครับ เลี้ยงเหนื่อยจริงๆครับ เดี๋ยวผมขอพาน้องๆไปกินนมแม่ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ